รายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Awards ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลงานด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม OBEC Award ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2563 ดิฉัน นางสาว kannika laong ตำแหน่งครูผู้สอนระดับชั้น มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนหันคาพิทยาคม อุดมการณ์ในการทำงานของดิฉันคือ ตั้งใจในการทำงานอย่างซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการครองตน ดิฉันยึดมั่นในหลักของคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา ดิฉันปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพครู จนได้รับการยกย่อง และได้รับรางวัลต่างๆ ค่ะ
โล่พระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา
หลักการครองคน ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำและผู้ตามที่ดีมาโดยตลอด เช่น ดิฉันได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหัวหน้างานโรงเรียนมาตรฐานสากลค่ะ หลักการครองงาน ดิฉันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ และมาปฏิบัติงานตรงต่อเวลาไม่เคยขาดงาน
ดิฉันได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ Samsung Smart Learning Center ซึ่งเป็นหนึ่งใน 6 โรงเรียนทั่วประเทศ และได้มีโอกาสเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ Samsung สร้างพลังการเรียนรู้สู่อนาคต จากครูผู้สอนสู่การเป็นโค้ชก้าวข้ามการสอนแบบเดิม สู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่จะเพิ่มพูนทักษะแห่งศตวรรษที่ 21
ดิฉันจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ยึดหลัก2เงื่อนไข คือ เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขของคุณธรรม และใช้ 3 หลักการคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทั้ง 4 มิติ ได้แก่ วัตถุเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมค่ะ
การได้รับเชิญเป็นวิทยากร ดิฉันเป็นวิทยากรทั้งในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่ ภูมิภาค และระดับประเทศ เช่น วิทยากรการเงินพอเพียงระดับประเทศ วิทยากรการอบรมบ่มเพาะ การจัดการเรียนรู้อุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โครงการโรงเรียนประชารัฐ SCG วิทยากรการอบรมการจัดการเรียนการสอนบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ได้เข้าร่วมนำเสนอปัญหาการจัดการเรียนการสอน และร่วมหาแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยออกอากาศผ่านช่องทาง OBEC Channel รายการเที่ยงวันทันข่าวสพฐ และดิฉันได้ร่วมนำเสนอแนวทางการพัฒนาหลักสูตร พัฒนาปรับปรุงมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ร่วมกับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
จากการจัดการเรียนการสอนของดิฉัน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความประพฤติ และปฏิบัติตนตามหลักของคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งเป็นจุดเน้นของสถานศึกษาได้ครบทุกข้อ คิดเป็น100% ค่ะ
เทคนิคการสอนของดิฉันคือ การพัฒนาศักยภาพของนักเรียนสู่ความเป็นพลโลก โดยใช้นวัตกรรมพอเพียงโมเดล ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ P Problem ขั้นตอนในการกำหนดประเด็นปัญหา O Outline of Study วางแผนเส้นทางในการดำเนินงาน R Review เสนอหัวข้อโครงงาน P Process กระบวนการ E Elaboration ขั้นตอนในการขยายความรู้ A Action ขั้นตอนในการปรับปรุงและแก้ไข N Network ขั้นตอนในการสร้างเครือข่าย และ G Goal มุ่งสู่เป้าหมายค่ะ การใช้นวัตกรรมพอเพียงโมเดลนั้น จะเป็นการฝึกให้ผู้เรียนได้ตั้งประเด็นปัญหา วางแผนรวบรวมข้อมูล และดำเนินงานตามที่กำหนดไว้ โดยมีครูเป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำ การวางแผนการจัดการเรียนรู้ ดิฉันมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการผลิตและปรับปรุงสื่อการสอนต่างๆ ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และใช้กิจกรรม Active Learning จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ดิฉันได้รับรางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับยอดเยี่ยม ด้านการจัดการเรียนการสอน IS การศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ ดิฉันได้เผยแพร่ผลการพัฒนาการจัดการชั้นเรียน โดยบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆ มากมาย และได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิยุวสถิรคุณ เป็นครูแกนนำต้นแบบการจัดการเรียนการสอน
เราเริ่มจากให้นักเรียนได้มองเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ นักเรียนร่วมจัดนิทรรศการและนำเสนอผลงานในงานเวทีศักยภาพ โรงเรียนมาตรฐานสากล
ส่งเสริมผู้เรียนจนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับประเทศ นักเรียนได้รับทุนการศึกษาเรียนฟรีจนจบชั้นปริญญาตรี จากมูลนิธิยุวสถิรคุณ
พัฒนาผู้เรียนจนได้รับรางวัลศิลปหัตถกรรมนักเรียน ในการประกวดภาพยนตร์สั้นระดับชาติ จากผลงานที่ผ่านมา องค์ความรู้ทั้งหมดที่ดิฉันได้รับจากการพัฒนาตนเอง ถูกนำมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ได้รับความรู้อย่างเต็มศักยภาพ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ปีการศึกษา 2563 เป็นอย่างสูงค่ะ ขอขอบคุณค่ะ